สวัสดีครับหนุมานพาเที่ยวสิงห์บุรี ตอนนี้เป็นตอนแรกนะครับ วันนี้จะพาเที่ยวที่ไหน ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สี่แยกศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองอยู่ด้านขวา ตรงนี้เป็นสี่แยกไฟแดง อีกไฟแดงหนึ่งถัดไปเป็นสามแยกนะครับ ห่างกันเล็กน้อย หลุดจากไฟแดงข้างหน้า ก็ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ข้ามแม่น้ำลงมาแล้ว ชิดขวานะครับ เพื่อยูเทิร์น ตรงแยกไกรสรราชสีห์นี่ครับ ข้ามมาแล้วชิดเข้าฝั่งซ้ายด้านในนะครับ เพื่อจะเลาะแม่น้ำไป เลาะมาจนสุดทางเบี่ยงออกซ้าย แล้วขับ เลียบถนนริมแม่น้ำไปเลยนะครับ ยาวเลยครับ จุดแรกที่จะให้เที่ยวกันก็คือ วัดเสถียรวัฒนดิษฐ์นะครับ เจ้าวาดองค์เดิม หลวงพ่อเชย เป็นพระเกจิยุคเดียวกับหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่านะครับ หลวงพ่อเชยมีพระเครื่องที่โด่งดังในสมัยนั้นคือ พระปิดตาสองหน้านะครับ เป็นเนื้อผงเนื้อว่าน หายากมากนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวนี้หายากแล้ว รูปปั้นของท่านจะอยู่ในมณฑปนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไป ถึงแล้วนะครับ รูปปั้นหลวงพ่อเชย วัดนี้เมื่อก่อนชื่อวัดท่าควายนะครับ รูปปั้นหลวงพ่อเชยจะอยู่ในมณฑปหลังแรก อดีตเจ้าอาวาสวัดเสถียรวัฒนดิษฐ์หรือวัดท่าควายครับ กราบหลวงพ่อเชยแล้ว ออกมาเลี้ยวซ้ายหน้าวัดไปต่อเลยนะครับ จะพาไปดู ปากแม่น้ำบรรจบกัน ตรงนี้เลยครับเลี้ยวขวาขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรี เป็นแม่น้ำสายเล็กๆนะครับไม่ได้กว้างใหญ่แล้วก็ตื้นเขินหมดแล้วครับตอนนี้ หญ้ารกๆเขียวๆเป็นร่องนี่คือแม่น้ำลพบุรีนะครับปากแม่น้ำลพบุรีมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้นะครับ ขาวๆนั่นคือแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามแม่น้ำลพบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลาะแม่น้ำเจ้าพระยาต่อไปครับ วัดต่อมาคือวัดศรีสาครนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกัน วัดนี้ เคยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกท่านหนึ่ง หลวงพ่อฉาบครับ ท่านเพิ่งมรณภาพไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เป็นพระเกจิอาจารย์ อีกองค์หนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรีครับ ซ้ายมือนี่คือวัดกลางคุ้มนคร เป็นวัดที่พระมาเข้าปริวาสกรรมกันนะครับ ตรงไปเลยนะครับเลาะแม่น้ำไปเรื่อย เข้าตลาดปากบางครับ เริ่มเข้าตลาดปากบางแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงหัวมุมนี้ครับอาคารนี้ถ่ายรูปสวยมากนะครับ ฝาเฟียมหายากนะครับเดี๋ยวนี้ ออกจากซอยนี้มาก็เลี้ยวขวา ตรงไปวัดอัมพวันเลยครับ ก่อนถึงวัดอัมพวันจะมีวัดเล็กๆอยู่วัดหนึ่งนะครับเนี่ยด้านขวามือเนี่ยครับ นี่คือวัด พระแก้ว ก่อนถึงวัดอัมพวัน เล็กน้อยนะครับ เป็นวัด ที่เล็กที่สุด ตั้งแต่ขี่รถเที่ยวมาในสิงห์บุรีนะครับ พื้นที่มีแค่นี้ครับ เมื่อก่อนอาคารนี้ยังไม่มี เป็นศาลา เนี่ยครับมี พระประธานองค์เดียวนะครับ อยู่ในมณฑปนี้ เนี่ยครับ มีทางไปวัดอัมพวันนะครับจะถึงอยู่แล้วอีก ไม่ถึงกิโล เนี่ยครับ ถึงแล้วนะครับ วัดอัมพวัน วัดอัมพวันอยู่ในเขตอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ด้านขวามือที่มีท้าวเวสสุวรรณ ยืนอยู่ สององค์ เป็นทางเข้าไปปฏิบัติธรรมของ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมในวัดนะครับ อันนี้ถนนด้านหน้า เจดีย์องค์ใหญ่กำลังสร้างอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมเดี๋ยว พาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ทางเข้าบริเวณ กุฏิของหลวงพ่อจรัญนะครับ ด้านใน เป็นค่ายพัฒนาจิตใจ เดี๋ยวป้ายนะครับ รถ คนมาปฏิบัติธรรมมีเยอะนะครับ ด้านหลังจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา เจดีย์ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เขายังไม่เปิดให้เข้าชม ยังไม่มีกำหนดนะครับ ด้านขวาถ้าหันหน้าออกถนนไปอำเภอพรหมบุรี ด้านซ้ายของเจดีย์ ไปตลาดปากบางที่มาเมื่อกี้นะครับอำเภอเมือง ตรงไปถนนสายเอเชียนะครับตรงไปเลย ถนนสายเอเชีย ป้อมตำรวจ หนุมานพาเที่ยววันนี้ก็สิ้นสุดที่วัดอัมพวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คราวหน้า จะขี่เจ้าหนุมานพาเที่ยวต่อ จะไปที่ไหนคอยติดตามชมนะครับขอบคุณครับ ผู้อุปถัมภ์หนุมานสำหรับออกทริปร้านคุณกุ้ง ปลาแดดเดียวสิงห์บุรี ของฝากจากสิงห์บุรีนะครับ อยากกินปลาแดดเดียวอร่อย ต้องมาที่ร้านคุณกุ้งปลาแดดเดียวสิงห์บุรี ตลาดสดเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะครับ ขอบคุณครับ